ตาดีก็เลยแซวกลับ
ตัดภาพไปที่เจ้าตัวตอนนั้นบ้างอะไรอย่างงี้นะ
แรมโบ้อีสานเสกสกลอัตถาวงศ์นะ
ค่ะ
ล่าสุดก็ได้ออกมาตอบโต้กรณีที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อได้โพสต์ข้อความ ว่าปัจจุบันเนี่ยในรัฐบาลมีความขัดแย้งกัน
อืม ค่ะ
นะแล้วคู่ขัดแย้งก็ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์กับธรรมนัส
ค่ะ
แต่เป็นพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนะเพียงแต่มีร้อยเอกธรรมนัสเป็นตัวเดินนะ แล้วคุณเสกสกลนี่บอกว่าความจริงเนี่ยเห็นใจนายณัฐวุฒิ
อืม
คงจะอดอยากปากแห้งมาหลายปีแล้ว แต่อย่างไรมันไม่ถึงเวลาของณัฐวุฒิขอให้รอไปก่อน
เออเพื่อนรอไปก่อนนะ
หากจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองตามที่หลายฝ่ายวิเคราะห์กันณัฐวุฒิและสมัครพรรคพวกก็คงไม่สามารถจะมาลอยหน้าลอยตาหรืออยู่เป็นรัฐบาลเหมือนในอดีต
อื้อฮือ
เหมือนสมัยยิ่งลักษณ์ที่ได้จับพลัดจับผลูมาเป็นรัฐมนตรี แต่ชื่อกระฉ่อนไปทั่วประเทศสร้างความอับอายให้กับตนเองที่ไม่สามารถตอบคำถามจากสื่อในโครงการจำนำข้าวมาแล้ว เสกสกลบอกว่าตอนนี้ ฝ่ายนิติบัญญัติมีความพยายามของบางกลุ่ม
ค่ะ
ต้องการจะโยนหอกมาที่ฝ่ายบริหารนะแต่ตนเองก็ประกาศไปแล้วว่านายกไม่อ้างว้างโดดเดี่ยวแน่นอน
โอ้โฮ
นะเพราะว่าตนเองนี่ตั้งพรรคการเมืองเอาไว้แล้ว
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติ
อ๋อนี่ไงชื่อพรรคเขาใช่ไหม
นะ แล้วถ้าพลเอกประยุทธ์ จะตั้งพรรคเองไม่มีกระเป๋าให้ควักนะนี่ที่ณัฐวุฒิบอกนะ
ทำไม
พลเอกประยุทธ์จะตั้งพรรคเองคงไปไม่รอดเพราะไม่มีกระเป๋าให้ควัก
ค่ะ
เสกสกลบอกว่าอันนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเลยว่า พลเอกประยุทธ์เข้ามาบริหารบ้านเมืองเพื่อทำงานเพื่อบ้านเมืองเพื่อประชาชน ไม่ได้ต้องการผลประโยชน์ส่วนตัว
ค่ะ
มันต่างจากในอดีตสมัยรัฐบาลนายทักษิณ
อืม
โปรยหวานนโยบายประชานิยมให้ประชาชนในขณะเดียวกันก็เลี้ยงดูสส จ่ายเงินนะจ่ายหนักแค่ไหนเอาคืนมากกว่าอีก10 เท่า
โอ้โฮ
นะ อันนี้คือเสกสกลอัตถาวงศ์นะฮะ
ณัฐวุฒิคงเคยชินกับการจ่ายแจกในยุคนั้นแหละเปรียบเทียบกันไป
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้ามาตามกันอีกหลายเรื่องนะ